ตื่นมาคุยเช้านี้ คุณจะได้พบกับธัญญา มดดำ แจ็ค และผมวูดดี้
ไป
อรุณสวัสดิ์ครับ Chevrolet Trailblazer TrueMove H สาม จี Plus และ Wi-Fi Sempe Smart Tea Drink คิดถึงประโยคนี้จริงๆนะขอเริ่มเลยเลยกันนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตื่นมาคุยถ่ายทอดสดตรงจากสตูดิโอห้า Modern ไนน์ ที วี เช้าวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน กลับมาแล้ว I'm back
ขอต้อนรับบอสวูดดี้กลับสู่รายการตื่นมาคุยนะครับเด้
ไปแอบไปจิ้มอะไรมาป่ะทำไมหน้ามันเด็กๆลงวะ
อะไรนะ
แอบไปจิ้มอะไรมาป่ะ
หน้าเด้งมาเลย
แอบไปจิ้มอะไรมาเดี๋ยวก่อนเอาเอากล้องซูม
คุณหน้าใสจริงนะครับบอส
อะไรนะ
เอากล้องซูมหน่อยสิ
เดี๋ยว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 
เอากล้องซูมหน่อย
ทำไมทำไม
แอบไปจิ้มอะไรมาป่ะ
อืม
ทำไมหน้ามันเด็กๆลงอะ
เพิ่งตัดผมเมื่อเช้า
ผมเพิ่งตัดผมบอสเพิ่งตัดผมเมื่อเช้านี้
สาบานไหม
หน้าใสเลยนะ
เพิ่งตัดผม
สาบานไหมว่าไม่ได้ไปแอบไปจิ้มอะไรมา
ไปจิ้มอะไรมาบางอย่างแต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเผยให้คุณให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าไปจิ้มอะไรมา
เออเห็นไหมล่ะ
อ่า
ในเช้าวันนี้นะครับ
อ่ะ อัปเดตเร็วอัปเดตเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบอกว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาต้องใช้คำว่า
เออ
Woody World Tour
ครับ
เพราะว่าไปมาหลายเมืองมากในยุโรปนะครับคุณผู้ชมอากาศก็ต้องโอ้ดีดี
ใช่ฮะ
ดีดีบางที่ก็แย่แย่นี่อากาศแปรผันมากนะ
มาก
ผมไปฝรั่งเศสมาก่อนต้องขอบอกนะฮะว่าไปถ่ายทำอ่า อ่ะอ่ะภาพนี้แล้วกันอ่ะไปถ่ายทำอะไรบางอย่าง
อ่านี่นี่
ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ ฝรั่งเศสอากาศเย็นมาก
เย็นเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งๆที่ช่วงนี้นี่เป็นหน้าร้อน
เออ
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะไปที่จุดไหนของปารีสเนี่ยเย็น
ฮะ โอ
เออ
นะ
อืม้
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเดี๋ยวภาพภาพอย่าเพิ่งรีบนะฮะภาพภาพรีบไปนิดนึง
ครับบอส
ครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสไปฝรั่งเศสแล้วมีเวลา
ครับ
อื
ที่จะได้ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ลูฟ
เออว่างเนาะ
อืม
ปกติเป็นทัวร์ชะโงกแบบมดดำคือยังไงเข้าไปดูโมนาลิซา
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ แล้วก็ออก
วีนัสเดไมโลแล้วก็ออก
อืม
เราไปจ้าง
ครับ
ไกด์คนไทย ซึ่งเป็นนักเรียนและมีความสามารถเลอค่ามากเหมือนมดดำ
อืม จริงเหรอ
โอ้โอ้โอ้
ความรู้นี่ยิ่งกว่ามดดำรู้ทุกชิ้นส่วนทุกชิ้นทุกรูปปั้นทุกที่มาที่ไปหมด
เหรอเหรอ
ของพิพิธภัณฑ์ลูฟ ก็เข็นวีลแชร์เข้าไป
ครับ
ปรากฏว่าผมเพิ่งรู้วันนี้นะครับคุณผู้ชมว่าการที่ได้นั่งวีลแชร์เนี่ยนะฮะภาพอย่าเพิ่งไปนะฮะการที่นั่งวีลแชร์เนี่ยเราได้อภิสิทธิ์อะไรหลายๆอย่างมากมายซึ่งเราไม่ทราบมาก่อน
แล้วตอนนั้นถามจริงๆว่าเดินได้ยัง
ตอนนั้นเดินได้นิดหน่อยแต่คุณคิดดูถ้าลูฟเนี่ยเป็นกิโลเนี่ยใครมันจะเดินให้เสี่ยง
นิดหน่อย จริง
อืม
ก็เลยนั่งวีลแชร์ปรากฏว่าอย่างไปหน้าโมนาลิซาเนี่ย
ครับ
เขามีเขามีเชือกกั้น
อืม
พอเราเข็นเข้าไปปรากฏเจ้าหน้าที่น่ารักมากเปิดเชือก เข็นเรา
เข้าไปใกล้
ไป เข้าไปตรงหน้ารูปเลยอ่ะ
โอ
อ๋อเหรอ
้
ให้ดูแบบใกล้ๆอยู่ประมาณสิบกว่านาทีซึ่งระหว่างคนอื่นก็งงว่าอ้าวทำไม
เออเออทำไมได้
ก็เพิ่งทราบว่าพอคนนั่งรถเข็นหรือวีลแชร์เขาจะให้อภิสิทธิ์
ครับ
โอ
ที่คือชาวฝรั่งเศสเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยนะครับ
้ เออเออเออ
ส่วนนอกจากโมนาลิซาแล้วปรากฏว่ามันจะมีอยู่ห้องหนึ่งผมอยากเห็นมาก
ครับ
เป็นห้อง เครื่องเพชรเครื่องใช้ของ
นโปเลียน
นโปเลียนที่สาม
ใช่
อ่า
ซึ่งห้องนี้ปรากฏปิด
ๆเอ้า
คือมันมันคือวันนั้นเขาปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าไม่ได้
เอาเข้าดูไม่ได้เลยเออ
ทางไกด์ของเรานะฮะที่บอกว่าเลอค่ามาก
เออ
ไกด์ไทยนะ
ครับ
ก็ไปอ้อนเขาก็บอกว่าโอ้คนคนนี้แบบนั่งรถเข็นมาไกลเหลือเกินขอดู
เออเออ
เปิดให้เออ
ห้องอลังการไหม
โอ้โห
ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปคือเป็นห้องโถงที่ผมจะบอกว่าสวยมาก
ห้องอลังการ โอ้
อ๋อ
สวยมากนะฮะทองเทิงที่ประดับประดาอยู่บนเพดานนี่สวยจริงๆ
เออเออ
ครับ
นะฮะและนอกจากนั้นแล้วเดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่งนี่ห้องกินข้าวที่ผม ความฝันคืออยากเห็นห้องกินข้าวห้องนี้
โอ้เลย
สวยมากอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นห้องกินข้าวห้องรับประทานห้องเสวยที่นโปเลียนนโปเลียนที่สามเนี่ย
อืม
ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ครับผม
อืม
นะครับความฝันของวอร์ดอก็เลยเป็นจริงแล้วในที่สุดที่ปารีสแต่ข้ามไปที่เยอรมันหลังจากนั้นเนี่ยต้องขอบอกว่าอากาศก็ร้อนตับแตก
ร้อนมาก
อ่าต่างจากปารีสเลย
ตอนนี้
โทษนะฮะสามสิบสี่องศาคุณคิดดู
โอ้โรคจิตมาก
โอ
ทั้งทั้งที่เยอรมนีเนี่ยอยู่ตอนเหนือของฝรั่งเศส
้
อืม
คุณงงไหมล่ะไปถึงนี่ใส่เสื้อกล้ามเลยครับ
เออ ครับ
แล้วไปได้มีโอกาสไปเที่ยวฟาร์มแกะอ่าเกือบจะได้กินล้ำละเพราะชอบเหลือเกินนะครับ
ไปทำอะไรไปแอบจิ้มมาใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
คุณต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจิ้มอะไร
เนี่ยเห็นไหมล่ะ จิ้มสเต็มเซลล์ฉันว่าไม่พลาดหรอกเนี่ย
คืออย่างนี้คืออย่างนี้มันมีเรื่องราวของสเต็มเซลล์
อันไหนบอกกลัวเข็ม
ครับบอสครับ
ซึ่งตอนนี้ดังไปทั่วโลกอิเมลดามาโกสนะครับแห่งฟิลิปปินส์อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งนะรวมไปถึง
เออ
คนดังๆหลายๆคนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยและเมืองไทยเนี่ยตอนนี้หันไปฉีดสเต็มเซลล์กันเยอะมาก
ครับ
แล้วนี่คือชุดอะไร
ผมก็เลยรู้ว่าที่แหล่งแหล่งที่มาเนี่ยก็คือเขาไปฉีดกันที่เยอรมัน
เออ ไม่ใช่สวิสใช่ไหม
ก็ ที่เยอรมันสวิสปิดไปแล้ว
ค่ะ
ของราพารีอะไรปิดไปแล้ว
ว่าบางคนฉีดแล้วมีปัญหาปิดไปแล้ว
อ๋อ
ที่เยอรมันน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่ยังมีการฉีดสเต็มเซลล์โดยการดูดตัวเซลล์เนี่ยมาจากตัวอ่อนของแกะ ไม่ใช่รกแกะนะฮะคือตัวอ่อนนะฮะผมก็อยากจะไปเห็นกับตา
คือเมื่อก่อนนี่เขาเอารกแกะเนี่ยมาใส่ไอ้น้ำแข็งมาเดินขายตามบ้านนั้นไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ นี่คือตัวอ่อน ตัวอ่อนที่อยู่ในตัวแม่แกะ
เออ
ต้องสารภาพเวลาล้มแกะนี่คือก็คือล้มทั้งแม่และลูก
อ๋อเหรอ
แล้วก็จะดูดตัวอ่อนเนี่ยออกมา เสร็จแล้วปุ๊บก็หั่นเป็นชิ้นส่วน เช่นถ้าคุณจะซ่อมแซมหัวใจเขาก็จะเอาส่วนของใจมาฉีดเข้าหัวใจ
เอ๊ะทำไมดูรู้เยอะทำไมดูรู้เยอะคงแกะตายไปกี่ตัวเอาง่ายๆในหน้าแกเนี่ย
แกะตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะช่วยเยียวยาคนได้ถึง ยี่สิบ คนอ่ะเข้าเรื่องเลย
โอ้โห
ผมไม่ได้ไปฉีดอะไรหรอก
เออ
แต่ไปฉีดเท้า
แล้วผมไม่ได้
แต่ไปฉีดเท้า
อ๋อ
อ๋อ
ทำไม
เพราะไปเห็นคนไข้ที่นั่น เฮ้ยข้อต่อไปเจอจิ๊กนวรัตน์
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จิ๊กไปฉีด
ไปเจอจิ๊กนวรัตน์เฮ้ยจิ๊กมา
แล้ว
พี่จิ๊กไป
ทำอะไร
พี่จิ๊กไปทำอะไร
ฉีดเหรอ
ก็เขาไปฉีดเข่าเขามีปัญหาเรื่องของเข่า
ไม่เกี่ยวกับดวง
ฉันว่าไม่เข่าอย่างเดียวหรอกอย่ามาเข่ากับเท้าอย่างเดียวแม่ไปถึงนั่นแล้ว
เขาฉีดทั้งตัวมาแล้วเขามาเติมเข่า
โอ้ผมนึกว่าเขาทำดีคือ
อืม
ผม
แต่งหน้าศพแล้วจะดูสวย
บ้าอีบ้าจะไปแต่งหน้าศพแล้วจะดูสวยได้ยังไงเรา
ไม่เกี่ยว อ้าว
อ่ะขอเล่าต่อปรากฏว่าด้วยความที่ว่าผมปวดเท้าแล้วถึงวันนี้เท้าอาการยังไม่หายนะครับ
เออ ครับ อืม
ก็เลยไปฉีดที่เท้าแล้วเขาบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยจะดีขึ้น
นั่นพี่บ๊อบบี้ใช่ไหม
แล้วนี่ครบหรือยังครบหรือยัง
เมื่อกี้เนี่ยที่ถ่ายด้วยก็คือคุณบ๊อบบี้
พี่บ๊อบบี้
ปรากฏว่าพอไปถ่ายปุ๊บเพิ่งรู้ว่าเจ้าของ
ครับ
ของวิลล่าเมริกาเป็นคนไทย
อ้าว
คุณมดดำ
อยู่เยอรมัน
ตอนนี้คนไทยไปครองเยอรมันแล้วนะฮะ
ก็คือพี่บ๊อบบี้เนี่ยแหละ
คุณบ๊อบบี้ซึ่งเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามอะไรสักอย่าง
เออ
เออเป็นคนไทย เอางี้ดีกว่า
เอาไปอยู่นู่นเลยเหรอ
เอางี้ดีกว่าไปฉีดที่เท้า แล้วพอฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บินกลับมาเมืองไทยเลย
เออ
ตอนนั้นก็เพกก็เพก
ครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ เป็นไงครับบอส
สามารถที่จะเดินได้ มันคือมันแปลกผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
แต่ตอนนี้คือเดินได้โดยที่
แล้วยังเจ็บไหม
คิดล่ะคิดล่ะบางทีคิดเองด้วยหรือเปล่า
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ แต่ไม่รู้ว่าเพ้อไปเองหรือเปล่าหรือ
หรอคิดล่ะ เออก็ใช่ไงนั่นน่ะแหละ
อาจจะมีความสุขกลับมาเมืองไทยแล้วมันหายดีแล้วก็ได้ เออ
หรอ
แต่
แล้วจิ้มหน้าไหม เอาความจริง จิ้มแกอย่ามาแอปว่าแกไปจิ้มเฉพาะขาฉันไม่เชื่อหรอกแกไปถึงนั่นแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่บ๊อบบี้
เอาอย่างนี้
จิ้มไหม
เขาบอกว่าถ้าจิ้ม
ต้องจิ้มหน้าเลย
จิ้
เขา
อ่ะ
มไหม
บอกว่าถ้าจิ้มหน้าเนี่ย
แล้วจิ้มไหม
เส จิ้มเออ
เออก็นั่นแหละจบ
เออ โอ้โห
เออก็แค่นั้นแหละมันจะอะไรนักหนา
อ่ะอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวถ้าจิ้มแล้วทำไมเดี๋ยวก่อนเอาให้จบ
เขาบอกจิ้มแล้วเนี่ยหน้ามันจะเด็กเออ
มันจะเด็กลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจะเห็นผลเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
นี่ไงพี่ย่า
แต่
นะครับ
จิ้มมาแล้ว
อีกเดือนหนึ่ง